สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สถานีเสียงชายแดนวันนี้นำเสนอ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ออกมาโพสต์บอกว่า ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่ยิ้มให้กับความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค ขอบพระคุณงานเมื่อวานนี้ที่ทำให้ลารู้ว่าลาได้เข้ามาอยู่ในระดับหนึ่งของรายการคมชัดลึก และได้รับรางวัลนี้ ขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลา นั่นก็คือ พ่อแม่ พ่อโจแม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่มอบโอกาสดีๆให้กับลา จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ร้องเพลงตามตลาดนัด ได้มีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบโอกาสนี้ให้กับลา ได้ปั้นให้ลาขึ้นมามีชื่อเสียงได้ขนาดนี้ จะไม่ขอลืมพระคุณทุกท่าน วันนี้ได้รู้ความจริงว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านได้โหวตให้ลา จนได้รับรางวัลนี้ เป็นรางวัลชิ้นแรก เป็นรางวัลที่สู้มาทั้งชีวิต ได้รับรางวัลนี้ก็หายเหนื่อยแล้วจ้า ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน ที่ทำเพื่อลามาโดยตลอด สู้มาด้วยกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ยังมีพ่อแม่พร้อมอยู่เคียงข้างเสมอ มีปัญหาอะไรพ่อแม่ FC ก็ไม่ทิ้งไป ฮักแพงหลาตั้งแต่เข้าวงการมาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านยังคอย support เสมอ และยังป้อนคำแนะนำดีๆให้อีกด้วย ยืนจุดนี้ได้เพราะมีพ่อแม่ FC คอยเคียงข้าง และที่ลืมไม่ได้ก็คือพ่อโจแม่นุช พ่อหน่อยพ่อเอก พ่อทนาย ครูทุกคนที่คอยสั่งสอนมา ต่อจากนี้จะขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจสร้างผลงาน และจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณพ่อแม่ FC บ้านฮักหลาทุกหลัง และพ่อแม่ FC และพี่ๆพ่อแม่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยจ้า ที่เอ็นดูและฮักอีหลามาตลอด ขอขอบพระคุณของฝากจากแม่ฮักในวันนี้ ที่นำเอามาฝากตั้งหลายอย่าง ลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้า จากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในนามแอดมิน YouTube เสียงชายแดนขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกครั้งนะครับ มีผู้แชร์โพสต์นี้ทั้งหมด 433 ครั้ง และมีผู้แสดงความคิดเห็น 3,277 รายการ พาดหัวตัวโตจากข่าวลูกทุ่งวันนี้ก็บอกว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผงาดคว้า2รางวัลแรกในชีวิต คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดปี 2566 ขณะที่พี่ไผ่พงศธร พี่ต่ายอรทัย พี่เบียร์พร้อมพงษ์และครูสลา ซิลรางวัลเช่นกัน คนลูกทุ่งรักลูกทุ่ง ลูกทุ่งจรุงใจ วันนี้จากลาช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ